你好大家好วันนี้เรากลับมาพบกับ English for Fun อีกนะครับผม วันนี้เราซื้อจะสอนเราคือ 单韵母 单韵母 สระเดี่ยวนะครับผมกับ 声调声调 เสียงวรรณยุกต์นะครับผม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ 单韵母 单韵母 แปลว่าสระเดี่ยวนะครับผมสระเดี่ยวเรารู้ไหมเอ่ยครับสระเดี่ยวมีทั้งหมดกี่ตัวครับ มีทั้งหมด6ตัวนะครับผมคล้ายๆกับภาษาอังกฤษเลยนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวที่1นะครับ สระอา อา ตัวที่2นะครับ โอ โอ ตัวที่3นะครับ เอ เอ ตัวที่4นะครับ อี อี ตัวที่5นะครับ อู อู และตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้จะออกเสียงยากนิดนึงครับออกเสียงเป็นควบไปทีเดียวเลยครับผม วี วี ไม่ใช่ออกเสียงว่าอาวีนะครับผมออกเสียงพร้อมกันทีเดียวเลยครับผมวี วี นะครับผม ต่อไปครับผมเราจะได้ทั้งหมดสระเดี่ยวทั้งหมด6ตัวแล้วนะครับต่อไปเราจะได้ต่อไปก็คือเสียง 声调 นะครับผม 声调 แปลว่าอะไรครับเรามาดูกันเลยนะครับ 声调 แปลว่าวรรณยุกต์นะครับผมวรรณยุกต์เด็กๆทราบไหมครับว่าวรรณยุกต์จีนกับวรรณยุกต์ไทยต่างกันตรงไหนครับผม วรรณยุกต์ไทยจะมีทั้งหมด5เสียงถูกไหมครับแต่ของจีนเราจะมีแค่4เสียงนะครับผมมีอะไรบ้างครับเรามาดูเลย เสียงที่1นะครับผม อิน อิน เทียบเสียงภาษาไทยได้คือเสียงสามัญนะครับต่อไปเสียงที่2ครับ หยาง หยาง เทียบเสียงไทยได้คือเสียงจัตวา เสียงที่3นะครับผมสาง สาง เทียบเสียงได้คือเสียงเอก และเสียงสุดท้ายครับผมชุย ชุย คือเสียงโทนะครับผมแล้วเราจะได้เสียงยังไงเด็กๆทราบไหมครับผมเรามาดูกันเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับผมอย่างเช่นปออาปา ปออาปาไล่เสียงไปก็เป็น ปาป๋าป่าป้า ปาป๋า ป่าป้า แต่ต่างกับของไทยใช่ไหมครับของไทยจะเป็นอะไรครับผม ปาป่าป้าป้าป๋าถูกไหมครับแต่นี่ของจีนจะมีแค่4เสียงนะครับผมมี ปา ป๋าป่าป้า ที่เด็กๆจะต้องจำก็คือเสียงอะไรครับผม เสียงวรรณยุกต์ของจีนชื่อของเขาคือ อิน หยาง ซาง แล้วก็ชี่นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการเรียนวันนี้นะครับผมคือ 单韵母 dān yùnmǔ สระเดี่ยวนะครับผมกับ 声调 声调 เสียงวรรณยุกต์นะครับผมถ้าเด็กๆว่างเด็กๆก็หมั่นทบทวนนะครับผมเราจะได้จำได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจ้าเจี้ยนจ้าเจี้ยน